ครับสวัสดีครับวันนี้ผมวันนี้ก็มาอยู่ในรายการ Win Center Channel ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำเครื่อง Fus ro dah นะฮะ หลายๆคนอยากรู้นะครับทำยังไงนะผมก็จะสอนครับผมไม่เก็บความรู้ไว้คนเดียวหรอกครับ นี่นะฮะเอาบล็อกอะไรมาก็ได้นะครับแล้วก็ตั้ง ยาวห้านะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม เออเออเนี่ยห้าแล้วใช่ปะวะเออห้า นี่หรือว่าหลายๆคนก็ดูอย่างนี้ก็ได้ให้เหลือข้างในเก้าบล็อกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมี redstone redstone ฮะ นี่ตามนี้เลยอุ้ยต่อผิดต่อเร็วไปต่อเร็วไป โอ้ต่อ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  โอเคนะฮะ ต่อไปก็ต้องมี button นะอันไหนก็ได้นะฮะ อ่ะผมใช้อันนี้
เอาแล้วฉันมันไม่ได้ยินอะไรเลย
แล้วก็ซื้อ นี่น้ำมาโอเค เอ้ยไม่ซื้อน้ำเอาน้ำมาเออ แล้วก็ต้องมี ที เอ็น ที นะครับ ที เอ็น ที อยู่ไหนวะ นะผมก็ไม่ค่อยหาบล็อกนะหากากนะฮะ โอเค ที เอ็น ที นะฮะ โอ้ ที เอ็น ที วางรอบๆครับ นี่แล้วก็อย่างนี้ จะวางตรงไหนก็ได้
พี่เออไอ้โทษนะ
แต่ให้เป็นตรงกลางสมมุติจะวางตรงนี้ก็ต้องวางตรงนี้
ไอ้ที่พี่เขียนภาษาไทยอะที่ว่าหกชุดเจ็ดชุด
อันนี้ก็ต้องวางตรงนี้ อันนี้ก็ต้องวางตรงนี้อันนี้ก็ต้องวางตรงนี้นะฮะ
พี่พี่เอากี่ชุดนะคนละสามใช่ไหม
อ่าใช้ปึ๊บวาง
เออคนละสาม
อ่าแล้วผมจะทำให้ดูนะ
นะจ้าจ้า
เฮ้ยคลิกตรงไหนวะ
อ๋อคนละสามแล้วไอ้ที่ว่าเป็น
ถูกโดนป่าวะ ฮะ
ไอ้หกชุดก็เอาสามสามคนละครึ่งเนาะ
ผมจะคลิกนะครับ สาม
เออพอดีไอ้เจนี่ก็มา
สองหนึ่งมันจะไม่ระเบิดเร็วนะครับ
พอดีเลย ไม่ไม่พอดีเพราะว่าถามจริงพี่มันเป็นไอ้นี่จริงๆเพราะมันหนูถามมันแล้วว่า
โอ้ฉันบินได้ เย้นะฮะ
ถ้านั่นเยอะอันนี้เหลือเรียง
นี่นะครับ สดสดดานะฮะ ตามนี้ฮะ
เออเออ
หลายๆคนลองอาจจะถามว่า
ไอ้อีนี่ประสาทเสียนะบอกโอ๊ย
อ้าวแล้วผมเล่น single player ผมตายไหม
อีนี่อย่างกับตกฉลากเลยเว้ย
ผมจะทำให้ดูนะฮะ
อ๋อเหรอโอเค เอ้ย
ผมขอใส่ชุดเกราะเอ้ยไม่ต้องใส่ชุดเกราะนะฮะ
พอดีพอดี
ผมจะทำให้ดูแค่รอบเดียวนะฮะอุ้ยลืมปิด
เออเออ
game mode
กินข้าวยังพี่
ลืมลืมลืม เกม
อ๋อ แล้วก็
game mode ศูนย์โอเคครับ
เอาเลย
สามสองหนึ่งฮะ
พี่เอายาแก้อักเสบ
ผมไม่ได้ใส่ชุดเกราะนะฮะ
ถ้าเป็นพวกอย่างเงี้ยมันจะกินต้องกินยาแก้อักเสบ
ยัดเก้กูบินได้ นี่หลายๆคนอู้กูตายเลยนะฮะ
เออเออโอเคนะพี่ เจอกันจ้าจ้าสวัสดี
นี่ครับ นี่อย่าถามว่าไม่ตายอ้าวผมผมจะแก้ปัญหาให้คนอีกอย่างหนึ่ง แล้วถ้าผมใส่ชุดเกราะเพชรล่ะครับอ่ะมาลองกันเลย ผมยอมอัพโหลดน้ำนะครับ นานช่างมันฮะ โอเคนี่ผมจะใส่ให้ ดูเลย ผมจะทดลองจากชุดหนังวัวก่อน นะอาจจะยาวหน่อยนะฮะก็ อยากดูก็ดูเลยนะไม่ว่ากันนะฮะหรือจะดูผมแค่ตอนสร้างแล้วเอาไปทำเองเลยก็ได้ครับก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าไม่เคยเก็บความลับ ก็จะเอาไปทำก็เอาไปทำเลยนะ ไม่ว่า เอ้ยลืม ที เอ็น ที นี่หว่า เดี๋ยวหากล่องวางไว้แบบนึงนะฮะ กล่องฮะแล้วก็ T ที เอ็น ที โอเค วางไว้ให้นะฮะเราจะได้ไม่ต้องมาหายากยากเย็นเสียเวลา เอ โอเค slash game mode ศูนย์โอเค ที เอ็น ที ออกมานะฮะ เอิมนะผมจะพูดดังขึ้นให้นะฮะ เมื่อกี้นี้เผลอพูดเบาไปเผลอเพลินเฮ้ยเก็บ ที เอ็น ที ก่อน เดี๋ยวแปลกเดี๋ยวแปลก เอางี้นะใส่ชุดเกราะหนังวัวนะครับ โอเคคลิกนะฮะ โอ้ ฉันบินได้เย้ นี่นะตายนะครับชุดเกราะหนังวัวตายนะอุ้ยของกูอยู่ไหน ชุดเกราะหนังวัวก็ตายนะครับ อ่าผมจะ ต่อไปนะฮะ ชุดเกราะเหล็กแล้วครับเหล็กมันต่อจากเอ้ยต้องชุดเกราะ นั่นแหละเหล็กนะฮะ เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้หมดเลยดีกว่า อ่าแต่เอาเชนออกมาชุดเกราะไฟ ชุดเกราะนี่ อุ้ย นะฮะ เก็บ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  โอเคครับเอ้ยยังไม่เสร็จ อาจจะพูดเบาหน่อยนะครับไม่ไม่ค่อยติดปากนะ แล้วชอบพูดคนเดียวแบบเพลินๆนะฮะเป็นข้อเสียนิดนึงนะ โอ้ สลับก่อน อ่ะต่อไป ผมทดลองในชุดก่อนนี้เลยแล้วกัน ปาบปาบปาบ สแลด นี่ครับเกมโหมดศูนย์นะเอาแล้วเกาะกูล่ะ แงะ เอาใหม่นะเอาใหม่แปลกแหลก เฮ้ยแป๊กจริงๆด้วยเว้ย เริ่มจะพูดติดอ่างแล้ว นะตอนนี้เราก็ยังอัดอยู่นะครับ กลัวเผลอลืมอัดนะครับ วิทางเซตศูนย์ก่อนไม่อยากให้ซอมบี้เจือกนะฮะ อ่า เราไม่ชอบให้พี่บี้นะ ให้พี่บี้เขามายุ่งกับเรานะ แล้วเดี๋ยวเรา Fus ro dah ไปได้ไม่ดีนะ โอ้ คือ ขับ นี่นะฮะชุดเกราะนะฮะ แงกูบินได้ฮู ตายครับ คิดละกัน คิดเอาครับคิดเอา ชุดเกราะชุดเกราะโซ่ยังเดทนะฮะ โอ้แล้วอะไรจะชนะได้
เลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมเอาไปเอาสมุดการบ้านมาตรวจดูซิ ในความรู้สึกฉันว่า
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับอัดคลิปอยู่ครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็มา
ที่ว่าเลือกอะยังไม่ได้ทำการบ้านนะ
ต่อที่ชุดต่อเกาะเหล็กนะฮะ
รีบลุกมาเลยนะวันนี้โนเมลนะ
โอเย นะก็มาต่อที่ชุดเกาะเหล็กนะฮะ จะสู้ชุดเกาะโซ่ได้หรือเปล่า เก็บ ที เอ็น ที ก่อน ว้าว what the fuck เนี่ยตายไม่ตายมันรู้กันนะตายนั่นไงกูว่าแล้ว แล้วชุดเกาะอะไรจะไม่ตายเนี่ยอยากรู้อยากรู้อยากรู้ อันฮะต่อก่อนต่อก่อน ต่อก่อนต่อก่อน คืบนี่อ่ะ เฮ้ยยังไม่เผชิญ diamond นะผมไม่เคยลองนะฮะ แต่ diamond ผมว่ามันไม่ตายแต่ก็แค่ ไม่อยากให้ diamond มันก่อนทองนะเพราะทองมัน มันอ่อนกว่า diamond นะแต่เราก็ทำให้ดูนะ เพราะผมรู้ว่าทุกคนอยากรู้ว่าอันไหนตายไม่ตาย นี่ยิ้มก่อนตายครับยิ้ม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 อูด้า เนี่ยปีนโคตรสูงนะฮะ บอกตรงๆนะ ขอให้กูเกิดใกล้ๆนะ โอเคนะ นี่ เฮ้ยรองเท้าล่ะ นี่ฮะ เราเก็บใส่กล่องอย่างดีครับเป็นผู้ดีครับทุย นะก็ต่อเลยนะ โอ้ยน้ำไม่นะน้ำ น้ำ slash game mode ก่อน เผลออุดน้ำไปนะก็ เวรกรรมแหลก game mode ศูนย์ โอเคชุดเกาะยังอยู่ครับ นี่ฮะเกาะเต็มนะครับ ลุ้นกันครับตายไม่ตายครับ โอ้ โอ้โหระเบิดไปไม่ไกลเลยนะฮะตายไม่ตายมันลุ้นกันนะ นะครับตายครับ นะก็ ผมจะบอกเทคนิคนะฮะถ้าคุณอยากรู้ว่า ทำไมผมจะไม่ตายครับ อยากรู้ใช่ไหมครับ อยากรู้ก็ง่ายๆครับ ไป enchant ดิครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นี่ คน enchant อันไหนว่า เดี๋ยวผมบอกนี่เนี่ย protect เนี่ย คุณ enchant เลย ใช่ปะวะ อืมใช่ครับ enchant เลยฮะ นี่อันเนี้ย enchant ไปเลยเนี่ย enchant เนี่ย protect อะไรเนี่ย enchant ไป นี่ฮะก็วันนี้ก็ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย